กลับไป นะครับเข้าเมืองไปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับถ้าเราพูดถึง Netherlands คุณเนาะคุณจะต้องรู้จักเลยนะฮะสินค้าส่งออกอีกหนึ่งอย่างนอกจากว่าสัปดาห์ที่แล้วก็คือเรื่องของดอกไม้นั่นก็คือเรื่องของ อะไรครับเพชรอัญมณีนะครับอัญมณีจริงๆก็ไม่ใช่เรื่อง
เพชร
Amazing อะไรมากมายหรอกครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าเพชรอัญมณีประเทศ Netherlands มีไหมเหมืองมีไหมครับไม่มีขุดได้ไหมไม่ได้แต่ที่นี่เป็นที่ที่เจียระไนและกำหนดกฎเกณฑ์ออก certificate 2ที่ในโลกนิวยอร์กกับ Netherlands จึงกลายเป็นสินค้าส่งออก
พูดง่ายๆว่าเขาเป็นพ่อค้าเพชรนั่นเอง
แล้วที่นี่นะครับก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับเขาก็จะมีคนเดินให้คนคณะทัวร์เข้ามาได้ด้วยนะครับถ้าใครไปก็ลองไปหาความรู้กันดูได้นะครับที่นี่เปิดมาทั้งหมดแต่ไม่ใช่หมายความว่าตึกนี้บริษัทนี้ประมาณ400กว่าปีนะครับเขาก็จะมีศูนย์การเรียนรู้ว่าเพชรมาได้อย่างไรมีการเจียระไนกันแบบไหน
ครับ
นะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยเพชรมีแค่57เหลี่ยมปัจจุบันนะครับอย่างของเขามี121เหลี่ยมหมายความว่าทุกๆของเหลี่ยมจะแตกเหลี่ยมเล็กเหลี่ยมน้อยเพื่อให้เกิดประกายแห่งการเล่นแสงไฟแวววาวมากขึ้นจึงมีการจดลิขสิทธิ์121ซึ่งเป็นของคน
แวววาว แวววาว
Netherlands ที่นี่เขา
และสุภาพสตรีที่เห็นอยู่นี้เป็น
คนไทย
คนไทยนะฮะผู้หญิงคนนี้ไปอยู่
ไปอยู่มา
Netherlands นานมากแล้วก็บังเอิญคุณณวัฒน์ไปก็กรุณากับรายการของเรา
20 ปี ก็ขอบคุณด้วยนะครับ
มาอธิบายใหญ่เลยบอกใหญ่เลย
นะฮะเจ้าของนะครับเป็นคนรุ่นใหม่มากเพราะมันหลายรุ่นแล้วนะฮะปัจจุบันยังเป็นคนรุ่นใหม่นะครับมีความคิดอ่านค่อนข้างจะดีนะครับอันนี้เป็นห้องของเขาเอาเก็บไว้ทำงานนะครับแต่ว่าเราเคาะประตูไปแล้วไม่เห็นเขาเราเลยเข้าไปเลยนะ
นี่ฮะเข้าไปเลยฮะ
ไม่ใช่ เราขอเขาเข้าไปเลย
อ๋อขอเข้าไป
ไม่ใช่เขาไม่อยู่จริงๆถ้าเขาอยู่แบบก็ลังเลอยู่เหมือนกันนี่เจ้าของ
นี่ดูเพชรเลยฮะ
นะครับอ่ะ
เพชรเม็ดยักษ์ฮะ
เข้าไปดูเลยอยากจะโชว์สักนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ใช่พ่อค้าเราไม่ใช่ลูกค้าใช่ไหมเขาก็คงไม่อยากได้เท่าไหร่ได้เครดิตรายการบอกเราอยากจะดูว่ามีอะไรที่เด็ดๆดีๆบ้างนะครับนะฮะนี่ครับก็จะอยู่ในห้องของท่านประธานเขานะจะนำชมสักนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะ
ครับ
มีความรักเพชรย่อมเป็นสิ่งที่มีค่าอ่ะ
เนื่องจากมันถึงเทศกาลที่ผมจะต้องเอาของขวัญไปให้คนโน้นคนนี้มากมายก็เลยบอกให้คุณณวัฒน์
อ๋อ ครับ ไปดูสักนิดหนึ่ง
เข้าไปดูเพชรให้ผมหน่อย
ดีฮะดีครับ จะได้เผื่อมาถึงหนูด้วย
ถูกต้องนี่ผมก็เลยบอกณวัฒน์ว่าให้ไปดูมาในระดับที่ผมพอสนใจแล้วใช้ได้
โอเค ดูเลย
เขาก็เลยเอาออกมาให้ดู
เอาที่เหมาะกับฐานะเราสองคน
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคเอาฐานะแรกเลยนะครับ
ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าของเขาเนี่ยมันสวยแล้วมันเขาเรียกอะไรยูนิคมันมีแบบเฉพาะ
ครับ
เนี่ยนะคุณณวัฒน์เล่าสิ
นะฮะเอาอันแรกเลยนะครับอันแรกอันไหนผมก็จำไม่ค่อยได้นะ
ไม่เราค่อยๆเล่าไปตามภาพที่เราเห็นก่อนนี่
โอเคนะครับเอาเม็ดนี้เลยละกันเม็ดแรกนะครับเม็ดนี้นะครับเม็ดนี้เนี่ย กะลัดน้อยไม่รู้จะถูกใจอ้อหรือพี่ต่อยหรือเปล่าแค่2กะลัดกว่าเองแต่ตามภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าไม่มีตำหนิ
เฮ้ย 2 กะรัตกว่านี่พอรับได้นะ
ใช่ ไม่คุณต้องฟังนิดนึงนะฮะว่านี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกสำคัญมากไม่มีตำหนิ
ครับ ไม่มีตำหนิสีไม่มีเลยก็คือ
เพียว
เพียวแล้วก็
white color
white color นะครับเขาก็มี VVSI อะไรของเขาเนี่ยตามภาษา
VVSI 1 สุดยอด
ถูกต้องนะครับ ราคาเม็ดนี้ซึ่งสามารถที่จะเป็นเพชร121เหลี่ยมและสามารถที่จะทำให้มันหมุนได้ด้วยบริเวณ2กะรัตเศษๆข้างบน
ดูท่านผู้ชมดูนะเดี๋ยวมันหมุนได้นะ
ลองหมุนดูลองหมุนดู
มันหมุนไปยังไม่รู้เมื่อกี้นี่
นี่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 ตึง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 นี่
ดูเขาทำตัวเรือนนี่หมุนได้จริงเห็นไหมหมุนดิ้งดิ้งอย่างนี้
แน่
ไอ้ VVSI นี่คือ
VS คือความใสของมันครับ
เวท ความ
ความใสความสะท้อนแสง
อิน ตำหนิไม่มี
ความ ราคาบอกไป
เป็น บอกเป็นบาทเลยแล้วกัน5 ล้านเศษ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อเพชรไม่ได้หมายความว่า1กะรัตสมมติคนบอก1กะรัต400,000 2กะรัตก็800,000ไม่ใช่ราคาขึ้นอยู่กับคุณสมบัตินะครับ
5 ล้านรู้สึกนายทุนผมกำลังแบบลังเลเพราะว่ามันดูน้อย ยังดูน้อย
เล็ก
เล็กนะครับผมให้ดู2เม็ดนี้หยุดภาพไว้นะครับระหว่างซ้ายมือในจอเม็ดใหญ่หน่อยนะครับปาไปตั้งประมาณโอ้โหเขาบอกตั้ง9กะรัตนะครับ
เหมาะสมฐานะ
9 กะรัต9 กะรัต
9 กะรัตแต่ดูก่อนนะสีมันไม่ค่อยใสสักเท่าไหร่9กะรัตเม็ดนี้นะครับสีไม่ค่อยใสมากอาจจะมีตำหนินิดเดียว
อ๋อ
นะครับราคาอยู่ที่10 ล้านเศษ มาดูเม็ดสุดท้ายดีกว่าผมว่าเหมาะกับฐานะอย่างเรา
ยังไม่โดนเพราะว่ามันไม่ใส่แล้วเต็มที่
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ กะรัตน้อยกว่า5กะรัตแต่ว่านะครับ มันใสหมดไม่มีเขาเรียกขุ่นไม่มีมัวไม่มีตำหนิน้ำร้อยสีร้อยทุกอย่างร้อยหมดเลยให้
ท็อปเลยตัวนี้
ร้อยหมดเลย
ทาย ร้อยหมดเลย
เอา
ชัด
ทำไมครับ
เลย
เอา
โอ้
คนละครึ่งนะคนละครึ่งนะ
ตบ
คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
นะครับทุกอย่าง perfect
คนละครึ่ง
ในบริษัทเขาก็บอกว่าเก็บไว้เนี่ยนะฮะใครไม่ซื้อก็อย่าซื้อ
50 50
50 50 ขอโทษขอโทษขอโทษขอตบอีกที
50 50มา
นะโอ้ ท่านผู้ชมครับเก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามาให้แกนะครับเพราะแกเตรียมรับไว้แล้วเป็นสมบัติราคาเบาๆนะครับตกเป็นเงินบาททั้งสิ้น25
5 กะรัต
ล้านบาทไม่รวมส่ง ฮะ
ตกลงแล้วนะตกลงแล้วนะ หนูเอา
โอ้ย
25 ล้านบาทเอง
โอ้ยโอ้ย
แค่ตังค์เดียวพอ เอาตังค์เดียวที่เหลือเอาไว้นะ
ทำไมล่ะ
โทษดิขอโทษ
แค่600,000 เหรียญ
ร้อยตังค์25 ล้าน
แค่600,000 เหรียญ
ตังเดียวก็ล่อไป250,000แล้วนะ
ไม่แค่600,000เหรียญยูโรเองนะก็ไม่ได้แพงฐานะ
โอ้ ไม่ไหว
บ้านคุณอยู่ตั้ง
อย่างพี่ต่อยนะ
โอ้ฝรั่งเศสตำบลอะไรนะ
ฝรั่งเศส
บางพับครับผม
บางไม่ไหวไม่ไหว
เอ้า ไม่เป็นไรแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะนี่คือเรื่องที่เป็นสีสันใน
โอ้
อ่า
Netherlands มันแพงไปก็ไม่ต้องผมมีมาฝากแต่มีแค่ 2
นี่
นี่
อันใครจะเอา
ขอชมหน่อยหนู
หนูเอา
คือท่านผู้ชมเดี๋ยวผมบอกนิดเดียว
ไม่ขอดมขอดม
ครับผม
นั่นเองคือ มันจริงๆแล้วอ่ะพอไปที่นี่เขาจะแจกมันเป็นน้ำไม่ใช่แจกเราต้องซื้อมันเป็นน้ำหอม
ครับ ต้องซื้อครับ
น้ำหอมก็ทำเป็นรูปเพชรซึ่งเท่มาก
ฮะ
แล้วก็อย่างที่พูดนะครับความหอมของนี่ต้องคุณต้องเดินผ่านนะครับท่านผู้ชมดูนี่
ต้องเดินผ่านเนี่ยพอฉีดปั๊บ
ชวับ นี่
โอ้
หอมนะอันนี้หอมอันนี้หอมเย็นๆนะอันนู้นนะ
ครับ
ไปดูอันนู้นอุ้ยดมอย่างนั้นไม่ได้ครับผิดตายแล้วบอกเขาอยู่ฝรั่งเศส
ครับ
ฉีดใส่ฝา
อ๋อไม่ใช่เปิดแล้ว
โอ้ เปิดแล้วตาย
โถ่ตายแล้วบอกคอน้ำหอม
ตายตาย โถ่
เปิดแล้วเปิดอีก
ไปโถ่
ฉีดบึ้ง
นี่
ไม่ใช่เขาต้องพัดเข้าอย่างนี้
อันนี้
เดี๋ยว
โอ้เข้า
อันนี้
เต็มหน้าเลยฮะ เนี่ย
คุณอันนั้น
ไม่ใช่
คุณอ้ออยากลองนิดนึงฮะคุณอ้อ
ให้นี่ให้คุณนี่ให้คุณอ๋อให้คุณอ๋อ
อันนี้คุณอ้อ
ให้คุณอ๋ออันนี้คุณเอาใช่ไหม
นี่เดี๋ยวจะเอาไปทำ
เอานะเอานะ
ผมว่าจะเอาไปทำเป็นตัวเรือน
อ้าว
ของคุณเอาวันนี้นะเป็นตัวเรือน
ใช่
เป็นตัวเรือน
แล้วคุณก็คุณเอาอันนั้น
เอาเปล่าอันนี้เปล่าโอเคผมไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคเรียบร้อยนะห้ามแย่งกันนะ โอ้โหสงสารพี่ต่อยเป็นถึงเจ้าของรายการ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับผมก็อาศัยช่วงเผลอครับถึงแม้จะเม็ดเล็กนิดนึงนะครับแต่มันเป็น VVSI ฮะ
คือที่เขาได้กันไปอ่ะเป็นน้ำหอมไอ้ที่ผมได้มาดูอาภัพดิ
เร็วดูสิ
เพชรแท้ นี่เพชรแท้จริงๆนะครับได้มาจากเขาจริงๆนะครับ
คุณโก้ครับไม่สนใจเลยนะฮะ
เขา ให้มา
สนใจก็ไม่ได้ครับสนใจไม่
เขาไม่ได้ให้หรอก สัปดาห์หน้าเรายังจะมีเรื่องราวเด็ดๆดีๆให้ท่านได้ชมกันอีกอย่างมากมายนะครับเพราะนี่คือ
ครับ
Amazing ต่างแดนครับ นั่นก็เป็นเรื่องราว Netherlands ที่เรานำเสนอท่านในวันนี้นะครับหลังจาก
ครับ
Netherlands เราก็จะไปที่อื่นต่อไปเรื่องราวของเราในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามนะฮะเรา
ครับ
ครับ
ตั้งใจอย่างเรื่องใบเตยเนี่ยผมเชื่อว่ามีคนรู้
โอ้โห
ครับ
ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน
สุดๆเลยนะผมไม่เคยคิดว่าวันนี้ผมเห็นใบเตยเป็นผู้หญิงจริงๆผู้หญิงแบบ
ครับ
หลายคนจะถามกันว่าแพงมากไหมอะไรบางชุดก็แพงบางชุดก็ถูกนี่พูดตรงๆแต่เรา
ใช่ใช่
ครับ
รายการนี้เราไม่ได้เน้นมาพูดว่าราคามันเท่าไหร่
มันมี
ครับ
ครับ
คุณค่าทางจิตใจในการ
แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจ
ถูกต้อง
ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ช้างน้อยนั่นนะไอ้ช้างเน่านั่นนะฮะ
ครับ
ช้างเน่าครับ
ช้างเน่าช้างอยู่ไหนช้างอยู่ไหน
ผมว่าใบเตยคงเป็นญาติกับจาพนมถามช้างอยู่ไหน
ทั้งอม ทั้งอมทั้งดูดเลยแล้วแบบปีหนึ่งสักครั้งหนึ่งคุณพระช่วย
โอ้โห โอ้โห คุณพระช่วยจริงๆเลยนะฮะอันนี้ไม่ไหวเลยนะฮะแต่ว่าเนี่ยของรักของหวงเขานะฮะนี่เป็นเรื่องราวอินไซต์ที่ท่านจะได้พบจากเราทุกๆสัปดาห์แล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ก็จะจากกันไปสัปดาห์นี้ก็แน่นอนครับ
ครับ
โอ้โหคุณไอซ์ ศรัณยูครับอย่างที่บอกไว้ตอนต้นรายการครับคุณผู้ชมครับนี่คือซิงเกิลใหม่ของเขาครับเพลงชื่อว่า Miss You คนคนนี้ผมชอบเวลาเขาร้องเพลงนะน้องไอซ์เวลาร้องเพลงเนี่ยหน้าเขาจะยิ้มและมีอารมณ์อยู่ตลอดปากเขาจะยิ้ม
ครับ ครับ
I miss you
ตั้งแต่อัลบั้มแรกจนถึงอัลบั้มนี้นะฮะไอซ์นี่มีคุณภาพมาโดยตลอด
อ่ะ ครับ
ใช่ครับ
เป็นบุคคลคุณภาพและพูดได้เลยแบบว่าไม่ต้องอะไรมากอะผมว่าเป็นหนึ่งในราชาเพลงป๊อป
ครับ
ใช่
ใช่ใช่
เป็นหนึ่งเลยเป็นหนึ่งในราชาวิธีร้องเพลงการสร้างอารมณ์และก็ความสุข
entertain ให้คนดูสนุกสนานและมีความสุขไปกับเขาได้
ใช่แล้วเราเห็นเขายิ้มอย่างนั้นท่านผู้ชมเชื่อไหมว่านอกรายการพอ5 4 3 2เราอัดเขาก็ยิ้มแล้วก็ร้อง
ครับ เยอะ แล้ว
พอออกมาจากรายการเขาอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครับ
แล้วคนบ้าแล้วครับอา
อ๋อบ้าแล้วบ้าแล้วฮะ
ผิดบ้างครับ
อย่าพลาดนะฮะฟังเพลงของเขาแล้วมีความสุขกับเพลงของเขาเราสี่คนคงต้องลาไปก่อนแล้วพบกับท่านใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์หน้านอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อยู่ใกล้กันขนาดนี้ยังคิดถึงเธอ คิดถึงกันสักแค่ไหนเมื่อเธอกลับไป ไม่ว่าจะทำอะไร miss you ให้ได้ When everything I do miss you ให้ได้ Everything I say, I say it from my heart เธอจะเชื่อกันไหมก็ลองดูเองละกันครับ ใจฉันเองที่รู้ มันบูมบูมบูมยังเป็นเพลงคนเดียวได้ก็เพราะเธอ และนี่ฉันต้องทำไง ไม่ว่าจะทำอะไรภาพของเธอก็ลอยมาหา แม้ว่าไม่ได้เห็นหน้าทุกครั้งที่กระพริบตาฉันก็นึกถึงเธอ ทุกครั้ง อยู่ใกล้กันขนาดนี้ยังคิดถึงเธอ คิดถึงกันสักแค่ไหนเมื่อเธอกลับไป ไม่ว่าจะทำอะไร miss you ให้ได้ When everything I do miss you ให้ได้ Everything I say, I say it from my soul ใจของฉันจะโชว์ความรักแบบอู้โอโอแก้มแดงๆของเธอ มันบูมบูมบูมยังเป็นเพลงคนเดียวได้ก็เพราะเธอ และนี่ฉันต้องทำไง ไม่ว่าจะทำอะไรภาพของเธอก็ลอยมาหา แม้ไม่ได้เห็นหน้าทุกครั้งที่กระพริบตาฉันก็นึกถึงเธอ ทุกครั้งอยู่ใกล้กันขนาดนี้ยังคิดถึงเธอ จะคิดถึงกันสักแค่ไหนเมื่อเธอกลับไป ไม่ว่าจะทำอะไร miss you ให้ได้ When everything I do miss you ให้ได้ เธอจะรู้ไม่รู้ฉันรักเธอแค่ไหน และถ้าเธอได้รู้เธอจะหาว่าฉันบ้าไหม แล้วนี่ฉันต้องทำไงไม่ว่าจะทำอะไรภาพของเธอก็ลอยมาหาแม้ว่าไม่ได้เห็นหน้าทุกครั้งที่กระพริบตาฉันก็นึกถึงเธอ ทุกครั้งอยู่ใกล้กันขนาดนี้ยังคิดถึงเธอ คิดถึงกันสักแค่ไหนเมื่อเธอกลับไป ไม่ว่าจะทำอะไร miss you ให้ได้ When everything I do I miss you ให้ได้ Oh, ว่าจะทำอะไร miss you ให้ได้ When everything I do I miss you ให้ได้ คิดถึง เธอ